สวัสดีครับนะครับ สำหรับใครที่เป็น แฟนคลับรุ่นเก่านะครับไม่ว่าจะเป็น Big Scooter เนี่ย ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย หนึ่งในรถ Big Scooter ที่น่าสนใจนะครับอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับก็คือ Skywave ของ Suzuki นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีขายในไทยแล้วนะ เนี่ย มีขายในไทยแล้ว นะครับ ก็ต้องบอกว่า เมื่อก่อนนี้หารถยากมากนะครับเดี๋ยวนี้ก็ มีจำหน่ายแล้วพร้อมราคาพิเศษด้วย เรามาดูดีกว่าว่ารถเจ้าตัว Burgman นะครับหรือ Skywave นะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกนะครับ มันมีความหน้าตาหล่อยังไงนะครับ ผมจำได้เลยว่าสมัยก่อนนะครับยุค ที่ เป็นรถ นำเข้านะครับ มันจะมีรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมเห็นแล้วผมประทับใจมากก็คือรุ่น K7 นะครับหรือปี 2007 นะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่า หน้าเขาสวยมากซึ่งตัวนี้นะครับตัวปัจจุบันเนี่ยหน้าตา ก็สวยเหมือนกันนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมใส่ชุดแต่งแล้วนะครับมันก็เลยดูแบบ ผอมๆหน่อยนะครับเมื่อก่อนนี้ big scooter นี่ต้องใส่เฟรมใส่อะไรให้มันดูแน่นนะครับ มันจะยิ่งหล่อมากแล้วจึงบอกว่าซูซูกิเป็นรถที่ใส่เฟรมแล้วสวยมากๆนะครับแต่เสียดายยุคนี้เขาไม่ค่อยนิยมกันนะครับ ดูหน้าเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยใส่เฟรมข้างปีกโล นะครับ low down ใส่โฟม ใส่ด้านข้างนะครับก็จะดูสวยมากนะครับแล้วก็เบาะ เนื่องจากรุ่นนี้นะครับทำเบาะ บางลงนะครับมันก็เลยดูอาจจะดู ผอมแห้งแรงน้อยแต่จริงๆเมื่อก่อนเราเป็น luxury มากเลยนะครับแล้วก็ ท้ายเนี่ยค่อนข้างแน่นมากเลย นะครับ เจ้าตัว Burgman 400 หรือ Skywave 400 นะครับปัจจุบันเนี่ย ต้องบอกว่า ข้างหน้าเนี่ยเขาสวยนะข้างหลังเขาแบบ ออกแนวผอมแห้งเล็กๆเนี่ย ตูดลีบไปหน่อยนะฮะ ซึ่งส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบรถตูดลีบนะผมชอบรถแน่นๆนะครับแต่การนั่งของด้านในเนี่ยต้องบอกว่า เขายังดูแน่นและอลังการเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ในกลุ่มไม่ว่าจะเป็น Forza 300 นะครับหรือปัจจุบันเนี่ยเป็น Forza 350 นะครับ XMAX 300 เนี่ยนะครับ แล้วก็ Suzuki Burgman 400 เนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวนะที่มีเบรกมือ อยู่ที่นี่ นะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนว่าเวลาเราจอดเนี่ยซึ่งผมต้องบอกว่าผมชอบมากนะที่พวกมีเบรกมือเนี่ยเพราะเวลาเราติดไฟแดง ในพื้นที่ลาดชันเนี่ยมันช่วยได้เลย ดีอะนะฮะ นี่ก็โดยรวมภาพรวมของเจ้าตัว Burgman 400 นะครับที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งก็คือนี่ดิสหน้าเป็นดิสหน้าคู่ ABS นะครับ เห็นไหม ก็เลยจะดูดีนะครับแล้วก็ข้างหลัง นะครับเป็น โช้ค เดี่ยวนะครับ swing arm เดี่ยว ซื้อโช้คเดี่ยวนะครับโช้คตรงแกนนะครับเหมือน T-Max นั่นแหละนะฮะ ก็ เป็นลักษณะนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ ที่เก็บช่องเก็บของเนี่ยเขาดู มือผมนะ มือใหญ่นะ ล้วงไปสุดอย่างนี้ ข้อศอกอยู่นี่นะฮะ ครึ่งแขนนะ อย่างลึก นะครับ ดูด้านนี้ ดูจะกว้างไปไหนเนี่ยลึกลึกมากดูเข้าไป โอ้โห ช่องเก็บของบอกว่าได้เลยว่าสุดจริง นะ คือเป็นรถที่น่าใช้นะจริงๆนะ ถ้าเราไม่ไปเทียบกับอะไรมากมายนะ คือชอบเพราะความเป็น Suzuki Burgman นะครับหรือ Suzuki Skywave เนี่ย จัดได้เลยไม่ต้องคิดมากนะครับ เจ๋งไม่น้อยหน้ารุ่นพี่ใหญ่ ตัว Burgman 650 นั่นเอง เทคโนโลยีมาไม่ต่างกันมาก สุดเหมือนกัน โอเคครับสวัสดีครับ